ที่จริงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยราคามันน่าจะเป็น599 บาทนะครับในส่วนของโปรโมชั่นที่ผมใช้อยู่นะครับผมได้จ่ายนะครับรายเดือนนะครับเดือนละ299 บาทสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับหลังจากที่ผมนะครับได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการรีวิวอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับว่าติดของอะไรดีนะครับรายเดือนเท่าไหร่โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นการรีวิวว่าหลังจากที่ใช้เน็ตบ้านเนี่ยมา 2-3 เดือนนะครับ มีข้อเสียข้อดียังไงนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับผมก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าจะเป็นการรีวิวอินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมใช้นะครับแบบเต็มระบบหมายถึงว่าเต็มระบบยังไงก็คือจะรีวิวให้ดูเลยนะครับว่า ในส่วนของอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้เนี่ยนะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในราคาที่ผมจ่ายไปนั้นนะครับโอเคนะครับทีนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้เนี่ยเป็นของ True นะครับของ ทรูมูฟ นะครับซึ่งผมได้จ่ายนะครับรายเดือนนะครับเดือนละ299 บาท นะครับก็มีค่าภาษีอะไรนะครับบวกเข้าไปก็ตก เดือนละประมาณ320 บาทเดี๋ยววันนี้ผมจะจ่ายให้ทุกคนดูเลยนะครับพอดีครบรอบเดือนแล้วพอดีต้องจ่ายค่าเน็ตเดี๋ยวจะจ่ายให้ดูนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะพามาดู speed อินเทอร์เน็ตนะครับว่า299 บาทเนี่ยนะครับได้ speed อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะครับซึ่งผมเคยทำแล้วแหละนะครับแต่ผมจะทบทวนให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับโอเคนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะรีวิวในส่วนของกล่องทีวีที่มากับเครื่องอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับว่าจะดู ช่องอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยโอเคไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน โอเคนะครับทีนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของกล่องอินเทอร์เน็ตก่อนอันนี้เป็นกล่องเราเตอร์นะครับที่ ผมนะครับได้ติดตั้งนะครับเป็นของ True นะครับ ที่จริงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยราคามันน่าจะเป็น599 บาทนะครับในส่วนของโปรโมชั่นที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าผมได้ส่วนลดนะครับเหลือเป็นโปรโมชั่นพอดีนะครับเหลืออยู่จ่ายรายเดือนเดือนละ299 บาทนะครับแล้วไม่มีค่าติดตั้งด้วยนะครับติดตั้งฟรีทุกอย่างทุกอย่างฟรีเลยนะครับมีหลายคนถามมาเยอะมากทีนี้ได้อะไรบ้างนะครับ1นะครับเป็นกล่องนี้นะครับที่ได้มาเป็นกล่องเราเตอร์อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นกล่อง สมาร์ททีวีนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ได้มากับเขาก็คือเป็นกล่องนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นกล่อง True นะครับ ที่เอาไว้ดูทีวีนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนทีวีของผมเนี่ยผมใช้เครื่องนี้ <laughs> มันดูไม่ได้นะครับมันดูไม่ได้นะครับมันต้องใช้สายแปลงนะครับแปลงสัญญาณ ทีนี้ก็เลยไปซื้อทีวีมาใหม่นะครับ ก็เลยซื้อทีวีมาใหม่อันก็เป็นทีวีของนาโนนะครับนาโน เครื่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6,900 นะครับในส่วนมีโปรโมชั่นลดอยู่พอดีนะครับก็เลยได้มา ทีนี้ พูดถึงเรื่อง speed อินเทอร์เน็ตก่อน speed อินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมใช้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ 200/200 นะครับแรงนะครับแรงมากทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งอัปโหลดแล้วก็ทั้ง speed เท่ากันเลยนะครับแรงมากนะครับในส่วนของคนที่ เดี๋ยวผมจะให้ดู คนที่สนใจนะครับ ตรงไหนอ่ะอ๋อมีฝุ่นนิดนึงนะครับ คนที่สนใจก็น่าจะลองโทรไปเบอร์นี้ดูนะครับ1242เนี่ยนะครับ หรือว่าไปติดต่อที่ศูนย์ทรูใกล้บ้านนะครับผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้มันยังอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน ก็คือจะอยู่ที่เดือนละ299 บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองไป ติดต่อดูแล้วกันนะครับไปถามที่ศูนย์ดีที่สุดนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนผมได้กล่องมาทีนี้พูดถึงเรื่องกล่องทีวีมีหลายคนถามว่ากล่องทีวีเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มไหม นอกเหนือจากนี้ บอกไว้ตรงนี้ก่อนคือไม่ต้องจ่ายเพิ่มสามารถดูทีวีได้เลย นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงก็คือเราจะได้ในส่วนของ ซิมนะครับซิมของ True มานะครับก็ผมก็ใช้ในเครื่องโทรศัพท์ที่ผมกำลังถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นี่แหละจะได้อินเทอร์เน็ตนะครับ1เดือนเนี่ยได้อินเทอร์เน็ตใช้ฟรีอยู่ประมาณ10 เมกนะครับหรือ10 กิกไม่รู้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับเต็มที่ ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตนะครับหมดก่อนนะครับอินเทอร์เน็ตในซิมนี้นะครับในซิม ในเครื่องโทรศัพท์เนี่ยในเครื่องโทรศัพท์ที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะครับหมดก่อนนะครับก็เราก็จะอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับในซิม True แต่ว่ามันก็จะช้าลงมากๆนะครับถามว่าได้จ่ายอะไรเพิ่มไหมไม่ได้จ่ายนะครับจ่ายแค่ ค่ารายเดือนตรงนี้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับกล่องทีวี ซิมอินเทอร์เน็ตที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ กล่องนี้นะครับได้จ่ายแค่299 บาทบวกกับภาษี นะครับภาษีก็คือจะ รวมไปแล้วน่าจะไม่เกิน350หรือว่าประมาณ320ประมาณนี้แหละนะครับบวกลบ โอเคนะครับทีนี้ผมจะ ลอง test กล่องทีวีให้ทุกคนดู เดี๋ยวเปิดทีวีสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมีหลายคนสงสัยว่ากล่องทีวีเนี่ยดูอะไรได้บ้างดูได้กี่ช่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับให้ไปติดต่อที่ศูนย์ทรูใกล้บ้านนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เป็นผู้ใช้เหมือนกับทุกคนนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเจอของดีเขาให้นะครับก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูก็แล้วกันโอเครอแป๊บหนึ่งนะครับรอทีวีเปิดก่อน พูดถึงปัญหาก่อนดีกว่าในระหว่างที่รอทีวีปัญหาเครื่องนี้เนี่ย ถามว่ามีไหมก็ ที่ใช้มาเนี่ยก็ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ เสียบไว้ตลอดเลยไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่า ก็จะติดอยู่ที่เวลาที่ เวลาไฟดับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เวลาไฟมาแต่ละทีก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราต้องได้ ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่นะครับถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตมาเลยเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ โอเคนะครับ โอเคมาแล้ว ทีนี้ผมจะลองเปิดทีวีให้ทุกคนดู ว่าจะดูได้กี่ช่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน ปิดเสียงยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ ปิดเสียงไว้ก่อน ปิดเสียง นะครับทีนี้นะครับในส่วนของคนที่สนใจในโปรโมชั่นเนี่ยผมบอกเลยนะครับให้ไปติดต่อ ด้วยตัวเองเลยนะครับที่ศูนย์นะครับสำหรับ ใครที่มีคู่สายใกล้ๆบ้านนะครับก็น่าจะไม่ต้องเสียค่าติดตั้งนะครับลองไปเช็คดูที่ศูนย์ในส่วนของเรื่องคู่สายของสัญญาณถ้ามีใกล้บ้านก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องช่องทีวีดีกว่าเดี๋ยวผมขอถอยออกมา ดูได้กี่ช่องนะครับ ทีนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าทีวีเนี่ยดูได้กี่ช่องนะครับ กดเลือกช่องเลย เห็นไหมครับ ดูได้ปกตินะครับ มันอาจจะไม่โฟกัสแป๊บหนึ่ง ดูได้ทุกช่องเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยที่ผมเลื่อนให้ดู และไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เช่น ช่อง36เนี่ยช่องนี้เขาจะถ่ายนะครับถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสำหรับคอบอลนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะ มีรายการบางรายการที่ ติดลิขสิทธิ์อยู่ไม่สามารถดูได้นะครับแล้วก็ดูช่องอื่นๆที่มันดูได้ เนี่ยแบบเนี้ยช่อง 7 ก็ดูได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนดูนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่นี้นะครับก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ นะครับเดือนละ299 บาทนะครับในส่วนของความเร็วนะครับ speed แล้วก็อัปโหลดนะครับอยู่ที่ 200/200 นะครับโอเคแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีกล่องเราเตอร์มาให้นะครับมีกล่องทีวีนะครับแล้วก็มีซิมนะครับซิมมือถือของ True นะครับสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับในส่วนของซิมมือถือคือ10 กิกหรือว่า10อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับต่อ1เดือนนะครับโดยไม่มีคิดค่าอะไรเพิ่มเติม นะครับโอเคนะครับซึ่งจ่ายอยู่ทั้งหมดต่อเดือนก็ประมาณ320 บาทหรือบางเดือนอาจจะไป350 บาทไม่รู้ว่าเขาคิดค่าอะไรก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะใช้เน็ตเหมือนผมนะครับผมแนะนำว่าไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่าแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่ศูนย์นะครับแล้วก็บอกเขาไปรายละเอียดตามที่ผมนำเสนอไปโอเคนะครับหวังว่าทุกคนนะครับคงจะนะครับหายสงสัยนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่นี้ โอเคนะครับ บอกเลยนะครับว่าถูกแล้วก็ดีมากๆนะครับ เพียงพอต่อการใช้นะครับ โอเค ใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปรีวิวการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คงจะฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย โอเค เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ